พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข ผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว และพลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษสยบไพรีตำรวจ 191 ตำรวจท่องเที่ยวปปส.ตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน ทหารหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ และกำลังคอมมานโดกองปราบปราม พร้อมอาวุธครบมือ นำหมายศาลเข้าจับกุมนายรุ่งโรจน์ จิรัฐติการพันธ์อายุ 29 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับฐานฟอกเงินเกี่ยวกับยาเสพติดและอั้งยี่ เครือข่ายมันทุกเม็ด ภายในบริษัทป.รุ่งโรจน์สยามยางยนต์จำกัด เลขที่ 99/78 หมู่ที่ 3 ตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นโรงงานจำหน่ายยางรถยนต์และอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ ตามปฏิบัติการชัยยะสยบไพรี 61/7 ก่อนยึดทรัพย์ทั้งตัวโรงงานและทรัพย์สินที่อยู่ภายในโรงงาน ทั้งหมดมูลค่ากว่า 100 ล้านบาท
นะครับ มีการโอนเงินเข้ามาในระยะเวลาก่อนหน้าที่จะทำกิจกรรมตัวนี้ มีการโอนเงินเข้ามา และหลังจากนั้นก็เอาเงินตัวนั้นมาสร้าง อาคารนี้มาสร้างธุรกิจตัวนี้เข้ามา
รวมยอดเงินประมาณเท่าไหร่คะที่หมุนเวียน
ก็เป็นร้อยล้าน ทั้งหมดในรอบปี ไม่ได้เกี่ยวกับตัวยานะครับ ตัวยาอยู่ข้างบน นะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของเอาเงินมาฟอกเพื่อจะทำธุรกิจและทำให้เงินตัวนี้เป็นเงินที่สะอาดทีหลังนะครับ เราไล่จากบัญชีเนี่ยเข้ามาที่พิษณุโลกกันที่นี่นะครับ เมื่อประมาณปีกว่าๆจากพื้นฐานที่ไม่มีอะไรเลย ก็มาสร้างโรงงานซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรเยอะแยะไปหมด
บัญชีระบุเป็นชื่อของรุ่งโรจน์และภรรยา
ตัวเขาครับ
ยกเก็บ ชุดตรวจค้นมีเพิ่มอีกป่ะเลิฟ
ไม่รู้
ยกไปไว้ข้างในก็ได้เนี่ยไว้ข้างในก็ได้ไปนี่ไง
เงินเดือนผม 20,000ครับ ก็ลูกจ้างตัวเองครับ
ขายยาอย่างนี้อย่างเดียว
ใช่ครับ
ท้ายรถเนี่ยเปิด ท้ายรถ ไม่เป็นไร
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดอีกชุดหนึ่ง ได้นำกำลังไปจับกุมนายเดชอุดมแสงสายทิม น้องชายการวิภากรสุขพิมาย อดีตภรรยาเสกโลโซ ตามหมายจับข้อหาจำหน่ายยาเสพติด เครือข่ายมันทุกเม็ดที่บ้านพักในจังหวัดนนทบุรี
อะไรตอนนี้เสพอะไรเดี๋ยวตรวจอยู่แล้ว
ครับครับได้ครับได้ครับ
นะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ
ผม ผมอยากรู้ว่ามันคือเรื่องอะไรก่อน
เนี่ยจะอ่านให้ฟัง
ได้ไหมครับ
ฝากติดตามช่อง
YouTube Dailynews Live_TH ค่ะ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ
เย้
เฮ้